ทีมข่าว NBT News Focus ร่วมวางแผนกับหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกก่อนเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายหลังได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มนายทุนนอกพื้นที่ทำการบุกรุกแผ้วถางป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคีรีล้อมภายในอุทยานเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปฏิบัติการในครั้งนี้จะใช้การเดินเท้าเป็นหลักเพื่อเข้าไปให้ถึงพื้นที่เป้าหมายโดยมีพันตรีเฉลิมพลคุปตะวาทินผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่1404เป็นหัวหน้าทีม
สำหรับเส้นทางในการเคลื่อนย้ายกำลังนะครับในการเข้าพื้นที่เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าภูเขาสูงและทุรกันดารมากนะครับ ซึ่งขีดความสามารถของทหารพรานก็สามารถเดินทางไปได้ในระดับหนึ่ง ส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้าไปในพื้นที่ก็ จะต้องใช้ยานพาหนะที่เป็นรถโฟร์วีลเท่านั้น
ทันทีที่วางแผนการเดินทางเสร็จสิ้นทีมข่าว NBT News Focus และทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกรวมทั้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและตำรวจตระเวนชายแดนสนที่กำลังกว่า 30 ชีวิตมุ่งหน้าเข้าป่าเพื่อแกะรอยทันทีเริ่มต้นที่ผืนป่าเหมืองยายเอี้ยงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรด้านทิศเหนือครอบคลุมพื้นที่กว่า 180,000 ไร่ การเดินทางครั้งนี้เจ้าหน้าที่แจ้งกับทีมข่าวว่าไม่ง่ายนักปราการด่านแรกทีมข่าวได้เผชิญกับถนนลูกรังที่มีลักษณะลาดชันทอดยาวไปตามไหล่เขา
จากฐานปฏิบัติการข้างบนนะครับฐานทหารพรานลงมาถึงจุดไข่แดงที่เรียกว่ามีการบุกรุกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับจากข้างบนเนี่ยเดินทางมาถึงจุดนี้ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็มีลักษณะเป็นเนินเขาอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมตลอดทางทำให้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากมากเลยทีเดียวครับ
ด้วยเส้นทางที่เป็นอุปสรรคทีมข่าวใช้เวลาถึง2ชั่วโมงกว่าจะถึงจุดจอดรถในป่าซึ่งเป็นทางตันทีมงานจึงต้องจอดรถทิ้งไว้ที่นี่ทีมข่าวต้องเดินเท้าต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงจนถึงพื้นที่เป้าหมายจุดที่นายทุนเข้ามาบุกรุกแผ้วถางป่าปรากฏว่าพบคนงานชาวพม่ากำลังรีดยางและบ้านพักคนงานในสวนยางพาราจุดนี้อีกด้วย
วันได้กี่แผ่นครับ
3 วันก็วันหยุดจ้ะ
อ๋อ3 วัน
อ๋อ
ทำ
3 พัน
ทำ3 วัน
3 วัน
จ้ะที่สุดจ้ะ
วันหนึ่งได้20แผ่น20แผ่นเดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้ขายเลย
อ๋อไม่ได้ขายเอง
จากจุดที่พบคนงานพม่าทีมงานมุ่งหน้าแกะรอยไปตามร่องรอยของการเดินเท้าเข้าไปในป่าลึกกลางหุบเขาและนี่คือพื้นที่เป้าหมายหุบเขาเบื้องหน้าถูกแผ้วถางเป็นพื้นที่โล่งไปแล้วกว่า 20 ไร่เพื่อเตรียมปลูกยางพาราและปาล์มน้ำมันของนายทุนเจ้าหน้าที่ระบุว่าพื้นที่นี้มีคนสนิทนักการเมืองชื่อดังจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่เบื้องหลัง
เจ้าหน้าที่เราได้ทำการตรวจยึดไปแล้วฮะ ตอนนี้ก็ ต่อไปคงต้องทำการฟื้นฟูสภาพป่าโดยการปลูกป่าครับ เพื่อให้ป่าคืนสู่สภาพเดิม
เมื่อเช้านี้ประมาณกี่ไร่
ประมาณ 20 ไร่ครับ
จากจุดนี้อยู่ห่างจากชายแดนไทยพม่าเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นทำให้เจ้าหน้าที่เป็นห่วงว่าการบุกรุกครั้งนี้อาจรุกรามกลายเป็นปัญหารุกล้ำเขตแดนกันได้ณัชนนท์ อาภาศรีรัตน์ NBT News Focus